สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ รวมถึงผู้ที่สนใจนะครับในเรื่องของการเขียน Scratch นะครับ หน้าอุ๊ยหน้าเป็นลายไม่เป็นไร สำหรับคนที่ อยากจะเขียนโปรแกรม Scratch เป็น แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเริ่มอะไรยังไง นะครับ ถามว่าทำได้ไหม ทำยากไหม ไม่ยากเลย เออ อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่บอกได้เลยว่า basic จิบจิบ basic มากๆ เออ นะ มันเป็นเรื่องที่ basic มากๆเลยนะครับ เอ่อ เป็นการให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่าโค้ดแต่ละตัวมันทำหน้าที่ยังไง ทำงานอย่างเป็นระบบยังไง การเขียนคำสั่งลงไปเนี่ยยากไหม บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย มันยากนะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะต้องเริ่มอะไร อันดับแรกคือทำอะไร อย่างแรกคือเราต้องจัดการระบบความคิดของตัวเราก่อน ว่าเราจะสั่งให้โปรแกรมทำอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการประกอบกันในคลิปนะครับ ว่าวิธีการทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้กันเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำลงไปแล้วเนี่ย มันจะได้ผลจริงไหม มันจะดีไหม หรือว่ามันจะสำเร็จไหมกับโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์นี้บอกได้เลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่ basic เด็กทำได้ ผู้ใหญ่ทำได้ คนที่เริ่มเรียนทำได้นะครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาที ใครที่สนใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเราไปดูกันเลย
ครับ ก็เราก็มาเริ่มกันในส่วนของส่วนแรกกันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย โปรเจกต์ที่เราจะทำนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อการ ให้ตัววัตถุวัตถุหนึ่งนะครับ มาเก็บ ตัวผลไม้นะครับ ก็ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองทำดูว่าเกมนี้มันจะทำได้ไหม เหมือนดังตัวอย่างแบบนี้ครับ อ่า เมื่อกี้เราก็ได้ดูตัวอย่างไปแล้วเนาะว่าวิธีการเล่นของโปรแกรมมันเป็นยังไงนะครับ เป็นการเก็บผลไม้แบบเมื่อกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเปิดเข้าโปรแกรมมานะครับ เห็นตัวด้านล่างนี้ไหมครับ ตัวนี้เลยอ่าแล้วก็กดทิ้งไปเลยอ่าให้มันเป็นหน้าว่างเปล่าอย่างนี้นะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับ เราจะสังเกตเห็นด้านล่างนะครับ จะเป็นตัวนี้ มีรูปแมวอยู่นะครับ ก็กดแมวไปเลย แล้วเราก็มาหานี่ครับ อ่า อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับว่าจะใช้อะไรนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ได้ นะ อ่า สำหรับตัวผู้สอนนะครับ ผู้สอนจะใช้ตัว bowl นะครับ ที่แปลว่าถ้วยนะครับ อ่า ก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อน ได้มาแล้วนะครับ ตัวถ้วยที่เอาไว้ รองรับผลไม้ต่างๆ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การนำ background background นะครับ มาใส่พื้นหลังละกันเนาะ ก็กดบวกที่ตัวนี้ครับ รูปภาพด้านขวาล่างสุดนะ กดเข้าเลย เลือกเลยครับ อยากจะได้ background อันไหนก็แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราจะเลือก สำหรับผู้สอน ผู้สอนอยากจะได้ เอ่อ อันไหนดี เลือกก่อนนะ เลือกยากมาก เลือกที่เราอยากได้ก็ได้นะครับ อ่ะ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ง่ายดี อ่ะ อันนี้เลย ตามนี้เลย อ่ะ <coughs> ต่อมานะครับ อ่า เราได้พื้นหลังมาแล้ว สำหรับผลไม้ที่จะร่วงมาจะร่วงโซนนี้ลงมานะครับ ร่วงลงมา random random ลงมา อันนี้ก็จะไปเก็บผลไม้ต่างๆขึ้นมานะครับ อ่ะ เราไปดูกันผลไม้ทำยังไง นะครับ ผลไม้นะครับ เราไปกันที่ เอ่อ ตัว sprite นะครับ กดเพิ่มเลย เนาะ อ่า เราเลือกผลไม้ครับ จะเอาตัวไหนก็ได้ แล้วแต่เราเลย นะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเป็นแอปเปิลก่อนแล้วกัน อ่า ได้แอปเปิลมาแล้ว นะครับ อ่า <coughs> ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้ว เนาะ เราก็จะไปเริ่ม การเขียนโค้ดกันก่อน นะครับ เขียนโค้ดตัวแรกเราจะไปที่นี้ครับ ตัวถ้วยก่อน นะ คลิกไปที่ตรงนี้ครับ ดูตามเมาส์นะ คลิกตัวนี้ครับ ให้ขึ้นเป็นถ้วยแบบนี้นะ ด้านบนต้องเป็นรูปถ้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะตั้งค่าถ้วยก่อน ถ้วยเนี่ย เราจะให้มันอยู่แค่เส้นสีน้ำตาลนี้พอดีไหม เออ ให้มันอยู่แค่เส้นสีน้ำตาลนี้พอ แล้วเราจะได้จับมันง่ายๆ เวลานั้นเราจะได้ไม่ต้องเอาขึ้นไป ไม่งั้นมันจะดูง่ายเกินไปเนาะ ให้มันอยู่เส้นด้านล่างพอ ตั้งค่ายังไงล่ะ เออ ไม่มีความรู้เลยใช่ไหม มานี่ครับ อันดับแรกการเล่นของโปรแกรมเนี่ย เราต้องคลิกที่ธงเขียวเพื่อที่จะได้เล่นโปรแกรม นะครับ ให้เราไปที่ Event นะครับ เลือก When ธงเขียว Clicked ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้น การทำ อ่า การเล่นโปรแกรมเนี่ย ไอตัวถ้วยเนี่ย มันจะต้องวิ่งอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา เวลาเราขยับมันตามเมาส์ใช่ไหม เราก็ให้มันเล่นซ้ำครับ เล่นซ้ำเหมือนเดิมตลอดจนกว่าเราจะหยุด ไปที่ไหน ไปที่ Control ครับ กด Control นะ แล้วก็เลือก Forever มาใส่ อ่า หลายคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นขยายให้ เลือก Forever มาใส่ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย มันจะมีเงื่อนไข นะครับว่าให้มันทำอย่างนี้ ให้มันทำอย่างนี้ นะครับ คือเงื่อนไขของเราคือถ้าไปทางซ้ายนะครับ เราใช้ทางคณิตมานะครับ แกน x แกน y แกน x แนว นอน แกน y แนวตั้ง อันนี้เนี่ยเราจะวิ่งเป็นเส้นแนวนอน แสดงว่าต้องเป็นแกน x ถูกต้องไหมครับ อ่า แกน x เนี่ย เราไปทางขวามันก็จะต้องไปทางบวก ไปทางซ้ายก็ต้องลบนะครับ อันนี้เราจะมาใส่เงื่อนไขกันว่า ถ้าไปทางขวาให้มันบวกไปเท่าไหร่ ถ้าไปทางซ้ายให้มันลบไปเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ เราไปดูกันที่ตัวแรกครับ เราจะต้องเอา if then นะครับ มาใส่ ถ้า นะครับ if แปลว่าถ้า ถ้าจุดจุดจุดตรงกลางนะครับ เราไปที่คำว่า เอ่อ sensing นะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนใช่ใช่ ไปที่ sensing นะครับ เลือก key space presses นะครับ มาใส่ ตรง space เนี่ยนะครับ เราจะให้มันไปทางไหนก่อน ให้ไปทางขวาหรือซ้ายก่อน แล้วแต่เรา นะครับ อย่างผู้สอนจะให้ไปทางขวาก็คือ right around นะครับ ไปทางขวา ถ้ามันไปทางขวา ทางขวาคือทางไหน คือทางนี้ <coughs> คือทางนี้นะครับ ให้มันทำไม เออ ไปทางขวาแล้วทำไม ไปทางแกน x ทางขวาคือมีค่าบวก ให้มันเปลี่ยนนะครับ จากจุดพิกัดตัวนี้เนี่ย จากลบร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ให้มันเป็น เอ่อ บวกไปทีละสิบนะครับ ทำยังไง เอ่อ ให้ไปที่ motion นะครับ หาคำว่า change x by สิบ ตัวนี้มาใส่ เนี่ย พอไปทางขวานะครับ มันก็จะไปทีละสิบทีละสิบ ตามเมาส์ของเราไปเรื่อยๆ นะ ตามที่เราขยับไปนะครับ มันจะขยับไปทีละสิบทีละสิบ ต่อมา เดี๋ยวเราต้องใส่อีกอันหนึ่งครับ คลิกนะครับ ให้เราเอาเมาส์เนี่ยไว้ที่คำว่า if แล้วคลิกขวาครับ กดคำว่า duplicate ปึ้ง เอามาใส่ต่อด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วเราเปลี่ยนตัวนี้ครับ คำว่า key จาก right around เป็น left around นะครับ จาก change x by สิบ เป็นลบสิบ อันนี้เรียบร้อยครับ ลองกดเล่นดู ปึ้ง กดปุ่มเขียวนะครับ ลองเล่นดู เป็นแบบนี้เลย ตอนนี้มันยัง ไปไม่ถูกต้อง นะครับ มันอาจจะยังผิดๆอยู่ นะ แต่ว่าเราก็จะเลื่อนอยู่แบบนี้แหละ เนาะ เราไม่ให้มันต่ำกว่านี้แน่นอน ให้มันวิ่งซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ นะครับ <coughs> ต่อไป เราจะไปตั้งค่าที่ตรง Apple ครับ ทำไง คลิกตรง Apple ด้านล่างนี้ครับ คลิก Apple ด้านบนก็จะเปลี่ยนเป็น Apple นะครับ อ่า เดี๋ยวนะปึ้งโอเค อ่ะอันนี้เราจะใช้ เดี๋ยวนะผมขอแทรกตรงนี้นิดหนึ่งพอดีลืมไป ตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นเอ่อตัวตรงคีย์บอร์ดนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้ ไปทางซ้ายทางขวาแบบนี้ก็ดีนะครับ มันก็เป็นการเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย นะครับ เราไม่ต้องใช้เมาส์นะ ใช้คอมพิวเตอร์น่าจะถนัดกว่า มันจะโอเคกว่านะครับ อ่ะ เราไปที่ Apple กันดีกว่า กลับมาที่ Apple ขออภัยด้วยที่ทำให้สลับไปสลับมา อ่า ในส่วนของ Apple ตัวนี้นะครับ เราจะไปกันที่เอ่อตั้งค่าตัวแรกเหมือนเดิม ก็ที่ Event นะครับ เลือก When ธงเขียว Clicked ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยนะครับ เราจะทำไม เราจะให้มันค่อยๆหล่นลงมาปึ้ง แต่เราสังเกตเห็นว่าตัวมันจะใหญ่กว่าอุปกรณ์ใช่ไหม ทำยังไง ไปที่ Customer ครับ ด้านบน ตัวนี้ <coughs> แล้วเลือกตัวเมาส์นี่ครับ นี่เลยคุม ปึ้ง เลือกเมาส์ตัวนี้นะ แล้วก็มาคลิกที่ว่าง คุมเลย ปึ้ง แล้วเราก็ย่อมันให้เล็กลง ตามที่เราต้องการ อ่ะ แนวนี้ โอเค น่ารักดี เสร็จแล้วกลับไปที่โค้ดครับ เหมือนเดิม มาที่ motion ครับ เลือกอ่า go to random position นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแหล่งบ่งบอกว่า เมื่อเรากดตรงเขียวแล้วเนี่ย ไอตัว Apple เนี่ย มันจะ random มาทางจุดไหนก็ได้นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ เราจะมาเซตครับ เวลาจะให้มันหล่น มันต้องหล่นมาจากด้านบน ถูกต้องไหม เส้นแนวตั้งคือแกน y นะครับ เราจะไปเซต y เราก็หาเลยครับ เซต y to มาใส่ตัวนี้ เดี๋ยวผมขยายให้ อาจจะไม่เห็น เซต y to เท่าไหร่ ให้ถ้ามันอยู่ตรงนี้ อ่า y จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ดูจากตรงนี้นะ ถ้ามันหล่นจากตรงนั้น เราก็ตั้งให้มันเป็นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อืม มันจะได้หล่นมาอยู่ในแนวเนี้ย อ่ะ ไม่เกินนั้นนะครับ หลังจากนั้น มาอีกอันหนึ่งครับ Event อันนี้เราเสร็จแล้วนะ เราตั้งค่าให้มันร่วงลงมาแล้ว ลองดู มันยังไม่เล่นนะครับ มันจะเริ่มมาตรงนี้แน่นอน แต่ว่ามันยังไม่เล่นให้เราดูว่ามันจะร่วงนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ใส่คำสั่งว่าให้มันตกมาทีละเท่าไหร่ ต่อมานะครับ อ่า เห็นไหมว่าตัวเนี้ยมันจะยังไม่ลงเห็นไหมครับ มันจะอยู่แค่ด้านบน ทีนี้เราจะมาตั้งคำสั่งนะครับว่าให้มันร่วงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทำยังไง อ่ะ ไปที่ Event นะครับ เลือก when ตรงเขียว Clicked ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย ไม่ให้มันหล่นมาแค่ลูกเดียว เราจะให้มันหล่นมาหลายๆลูก เราก็ต้องไปใส่คำสั่งที่ว่าทำซ้ำเรื่อยๆนะครับ ก็คือ control นะครับ เลือก forever มาใส่ อ่า เอ๊ะ เมื่อกี้เกณฑ์ อ่า แกนแนวตั้งคือแกนอะไรนะ แกน y ใช่ไหม เราเซตให้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อไปเราจะเปลี่ยนให้มันไหลลงมาเรื่อยๆ ทีละห้า ทีละสิบ ทีละยี่สิบ แล้วแต่เราตั้งนะครับ ทำยังไง เราไปตรงนี้ครับ motion เลือกตัวนี้มาครับ change y by สิบ ก็คือเหมือนว่าให้มันเปลี่ยนไปเรื่อย ให้แกน y เนี่ย ให้ตัว Apple ของเราเนี่ย ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ต้องติดลบหรือบวก อ่า แกน y ต้องติดลบหรือบวกให้ลงข้างล่าง ถ้าลงข้างล่างต้องติดลบนะครับ ตามหลักของคณิตศาสตร์นะครับ ให้มันลงทีละเท่าไหร่ ทีละห้าก็ได้ หรือใครจะลงทีละสิบก็ได้นะครับ แล้วแต่นะ แต่ทีละสิบจะลงไวมากนะ ถ้าหน่วงเยอะๆก็สักทีละห้าก็ได้ ลองดู เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ผู้ทำนะครับ ที่ทำตามสามารถเปลี่ยนได้นะ จะเปลี่ยนเป็นลบห้า ลบสิบ ลบหก อะไรก็ได้ แล้วแต่จะปรับลองดูนะ ต่อไปเราไปที่ Control เหมือนเดิมครับ เลือก if then มาใส่ข้างล่าง change by นะครับ change อะไรล่ะ เออ change อะไร เขาบอกว่า change y by ห้า ถ้า ถ้าอะไร เห็นไหม change y by ห้า มันก็จะลงมาแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเรากดสีเขียวมันก็จะลงมาแล้วเรื่อยๆนะครับ change ยังไงก็คือไปที่ operator ครับ นะครับ ให้มันหายไปที่ตรงที่จุดลบเท่าไหร่ อ่า ลบร้อยห้าสิบห้า y จะอยู่ที่ลบร้อยห้าสิบห้ามากสุด แต่ผมใช้มันหลุดหายไปเลย <coughs> นะครับ ก็จะไปที่ อ่า ตัวนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ครับ อ่า สี่เหลี่ยม อ่า ไม่ใช่สิ หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมตัวนี้ ที่บอกว่า จุดจุดจุด น้อยกว่า ห้าสิบ แบบนี้ มาใส่นะครับ ตรงนี้ช่องว่างคืออะไร ช่องว่างนะครับ เราเซต Apple อยู่ Apple ลงมาเป็นค่า y ใช่ไหม ไปที่ motion ครับ เอาคำว่า เอ่อ y position มาใส่นะครับ ถ้ามันน้อยกว่า ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ดีกว่า อ่ะ ถ้าน้อยกว่า ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย นะครับ ก็จะให้มัน random อันใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ทำยังไงล่ะ เราก็ไปที่ motion เหมือนเดิม go to random position อ่าให้มัน random มาเรื่อยๆ พอมันไปถึงลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมันจะ random มาใหม่ ลงมาใหม่เรื่อยๆนะครับ โดย set y ที่เท่าไหร่ ให้มันเริ่มที่เท่าไหร่ เอา set y เข้ามาใส่นะครับ ให้มันเริ่มที่หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวนี้กับตัวนี้ต้องเหมือนกันนะครับ ดูนะ พอมันลงไปปุ๊บ อีกอันหนึ่งก็จะลงมาแล้ว ปุ๊บ ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ <coughs> หรือเราจะเปลี่ยนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ ขออภัยนะที่มีเสียงไอนะครับ อ่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้ พอมันถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊บ มันก็จะเอามาใหม่เลยเรื่อยๆ แต่ผมคิดว่าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ได้นะ ไม่ติด ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเป็นผลอยู่แล้ว อ่ะ หยุดไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะไปตั้งค่าว่าเมื่อ เอ่อ ตัวเนี้ย Apple เนี่ย มันมา touching หรือว่ามาเจอกับตัว เอ่อ ตัวถ้วยของเราเนี่ยนะครับ จะให้มันมีการขึ้นเสียงขึ้นมาว่า ปึ้ง ป๊อป อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะใส่นะ เดี๋ยวมันจะมีความสนุกตรงนี้ ตรงที่เราใส่เสียงนะครับ ทำยังไงนะครับ ไปเหมือนเดิมเลย Event เอาอะไรมา ขั้นตอนแรก ธงเขียว clicked มา เก่งมาก ตบมือให้ตัวเอง ทุกคำสั่งต้องขึ้นด้วย when ธงเขียว clicked นะครับ นะ มันถึงจะรันโปรแกรมให้นะ ไปไหนครับ ให้มันทำซ้ำเรื่อยๆ ไปที่ Control ครับ เลือก Forever มาใส่ สุดยอด นะ แล้วถ้าเราบอกว่าตามเงื่อนไขล่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ ให้มันทำอะไรบ้าง เอาอะไรมา เอา if then มาใส่ สุดยอดครับ ใครตอบได้ปรบมือให้ตัวเองนะ ต่อไปครับ เมื่อมัน touching เมื่อมันมาเจอกับไอ้ตัวเนี้ย มาทัชกันแล้วมาเจอปุ๊บ อ่า เราคำสั่งตัวนี้จะอยู่ที่ เอ่อ sensing นะครับ touching กับจุดๆๆนะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ปึ้ง นะ แล้วเราก็เปลี่ยนครับ ตัวนี้ชื่ออะไร ถ้วยชื่ออะไร ถ้วยชื่อ blow ใช่ไหม กด blow <coughs> อ่ะ กด blow นะครับ เมื่อกด blow แล้วเนี่ย <coughs> เราต้องการจะใส่ sound นะครับ ก็ไปที่ sound ครับ start sound ปึ้ง ใส่เข้าไป sound เนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้อยู่ ชม ลองดู อันนี้เข้าไป อ่ะมันยังไม่มีซาวนะ ตอนเนี้ย เรายังไม่รู้เลยว่าซาวเราจะเอาเป็นซาวไหนได้บ้างใช่ไหม วิธีการถ้าหนูไม่ต้องการที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยหนูไปตรงนี้ครับด้านบน ซาวกดเข้าไป แล้วหนูก็กดอะไร กดตัวนี้ครับ choose sound ปึ้งขึ้นมา แล้วจะมีซาวเยอะแยะเลย ลองกดฟังดู อ๋อเด็กๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม เออครูขอโทษนะครับ เดี๋ยวนะครูขอเปิดเสียงอันนี้ให้ก่อน เพราะครูไม่มั่นใจว่า ได้ยินไหม เออเพราะว่าครูไม่แน่ใจว่าครูได้ตั้งค่ามันเอาไว้หรือเปล่า เดี๋ยวนะครูขออนุญาตตั้งค่าให้หนูได้ยินเสียงก่อนนะครับ อืมทำไมถึงครูทำให้หนูได้ยินเสียงไม่ได้ Audio เนี่ยมาจาก มุดเอาพุทเหรอ อ่ะหนูอาจจะได้ยินเสียงอยู่เนาะแต่ว่ามัน อาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะครับหนูก็ลองเลือกเสียงดู นะเพราะว่า ครูเปิดแล้วแต่ว่ามันไม่ขึ้นอ่ะ เออ เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เด็กๆลองเลือกเสียงดูนะ เฮ้ยแต่ครูว่าเสียงนี้ดีเสียงหมา ครูจะเสียงหมานะ อ่า ครูได้เสียงละครูก็จะกลับไปที่โค้ดครับ จากเสียงเป็นชอมจะเลือกเป็น bark คือเสียงหมา นะครับ ครูจะเลือกเป็นเสียงนี้ละกันเนาะ อ่า หลังจากนั้น ก็เมื่อไอตัวนี้เนี่ยมันมาทัดกับตัวนี้ขึ้นเสียงแล้วปุ๊บเราก็จะให้มัน random ใหม่ นะครับ ให้มัน random อะไร ให้มันไปเริ่มการ random go to นะครับ อ่า random position มาใส่ แล้วก็เซตค่า y นะครับ เป็นสักหนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อก็คือว่าเมื่อไอตัวนี้เนี่ยมันมาทัดกับตัวนี้แล้ว มันก็จะไปเริ่มใหม่ด้านบนนะครับ ใส่ค่า y เหมือนเดิม duplicate มาก็ได้ แบบนี้เห็นไหมว่าการทำงานของ Apple จะเริ่มต้นที่ให้มันร่วงจากที่ค่า y หนึ่งร้อยแปดสิบ เหมือนกันทั้งสามอันเลยนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยเด็กๆบอกว่า เอ๊ะ ลองดูซิเล่นได้ไหม อ่า มาแล้ว เสียง ไม่รู้ว่าเด็กๆได้ยินเสียงไหมนะ แนวนี้เลย แบบนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อได้แล้วปุ๊บ เล่นแค่นี้มันก็ไม่มีอะไรสนุกอะสิ อยากใส่คะแนนด้วยทำได้ไหม ทำได้ลูก ถ้าหนูอยากใส่คะแนนด้วยนะ อยากใส่คะแนนไปที่ไหนครับ ไปที่ variable ครับ หนูกด make a variable ขึ้นมาแล้วเขียนว่า score S C R O E S C O R E นะฮะ อ่า score นะครับ enter เลย ได้ score มาแล้วเห็นเปล่า อ้าว แล้วหนูจะตั้งสกอร์ยังไง หนูทำไม่เป็น ใช่ไหม หนูไปที่ control ครับ เดี๋ยวนะครูไม่แน่ใจว่าใช่ไหม เอ่อ เดี๋ยวหนูจะต้องไปที่ variable set my variable นี่ครับ อ่า set my variable มาใส่ตรงนี้ ด้านล่างของ when ธงเขียว clicked เลย เลือก variable เป็น score เมื่อกดธงเขียวแล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นกี่คะแนน เมื่อกดธงเขียวให้เซตค่าคะแนนเป็นศูนย์ทันทีนะครับ อ้าว <coughs> หนูบอกว่า แล้วพอมันชนกันแล้วล่ะ แล้วจะทำยังไงให้มันขึ้นหนึ่งคะแนน หนูไปตรงนี้ครับ เอา change my variable มาใส่ตรงข้างล่างเอ่อ sound แบบนี้ เลือก my variable เป็น score ทีละหนึ่งหรือทีละสองทีละสามแล้วแต่หนูจะปรับนะครับ มีแค่นี้จริงๆ เสร็จแล้วลองดู หนึ่ง สอง ถ้าไม่โดน มันก็ไหลไปเลย เห็นไหม ไม่มีคะแนนเพิ่ม เห็นไหมครับ อ่า มันจะเป็นแนวนี้นะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยหนึ่งนะ เพราะพูดเยอะมาก อาจจะเกินสิบนาทีนะครับ อันนี้เล่นโดยไม่ใช้เมาส์นะครับ ใช้ตัวแป้นพิมพ์นะครับ ที่ให้เลื่อนไปทางซ้ายและขวานะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ ทีนี้อันนี้จะเพิ่มลูกเล่นไปเยอะนะ แล้วก็คลิกขวาครับ Duplicate ไปตรงที่ Apple ตัวนี้นะฮะ ด้านล่าง คลิกขวา Duplicate ครับ จะเป็น Apple สอง ใช่ไหม หนูไปด้านบนซ้ายครับ Customer หนูกดตัวนี้ รูปแมว แล้วหนูก็เลือกผลไม้อันถัดไป อ่า เลือก fruit แล้วก็เลือกอ่า banana มาก็ได้ อ่า นี่สมมติอันนี้ ถ้ามันใหญ่ไปกดย่อครับ แบบนี้ปึ้ง แล้วเราก็ย่อมันเหมือนเดิม เรากดเอากดเมาส์ตัวนี้ก่อนนะ แล้วหนูก็มาคุมอย่างนี้นะ แล้วหนูก็ย่อ ย่อ แบบนี้ เห็นไหม แล้วหนูก็ไปลบแอปเปิลออกครับ อย่างนี้ อ่า แล้วหนูก็กลับไปที่โค้ดครับ หนูจะสังเกตเห็นว่า ต้องแก้อะไรไหม อ่ะ อันนี้ไม่ต้องแก้นะครับ ใช้ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองดู กดปุ่มเขียว คะแนน สิบสี่ คะแนนจะหายไหม ปึ้ง หายแล้ว หนึ่ง อ่ะ ลองไปรับกล้วยบ้าง สอง เห็นไหม สาม แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อ่า กล้วย กล้วย เห็นไหม ดูกล้วยขึ้นไหม กล้วยคะแนนก็ขึ้นนะ อ่า มันจะสุ่มแบบนี้มานะครับ <coughs> แบบนี้เลย นะ เป็นต้นนะครับ อ่ะ พอเป็นแค่ตัวอย่าง หนูบอกว่า เอ๊ะ อยากใส่ระเบิดได้ไหมแบบ ถ้าเกิดว่า ไปรับอีตัวนี้เนี่ย แล้วมันจะมีตัวห้ามอยู่ เช่น ถ้าใส่ระเบิดมา ถ้าโดนระเบิดต้องลบไปหนึ่งคะแนน ทำได้ไหม ทำได้ หนูก็มาคลิกขวาที่ Apple สอง ที่เป็นรูปกล้วยตรงนี้นะครับ Duplicate แล้วหนูก็ไปที่ Customer เหมือนเดิม แล้วหนูก็มาเลือกครับ ปึ้ง หนูก็ดูครับ ว่าหนูจะให้อะไรเป็นตัวหลอกนะ ให้อะไรเป็นตัวหลอก ที่แบบพอมันหล่นลงมาถ้าโดนปุ๊บก็คือทำไมให้มันลบไปเลยทีละหนึ่งทีละสองแล้วแต่เราจะออกแบบนะครับ ระเบิดจะมีไหม หนูลองเลื่อนหานะครับ อ่า ขอดูนะ คิดว่าน่าจะมี เอาเป็นลูกเทนนิสไหม สมมติว่าครัวลูกเทนนิสแทนแล้วกัน อ่ะครูก็จะไปลบกล้วยทิ้ง ก็จะเหลือเทนนิสแล้วใช่ไหม เทนนิสก็ลูกเล็กๆ <coughs> หนูกลับมาที่โค้ดครับ อ่า กลับมาที่โค้ดแล้วเนาะ พอกลับมาที่โค้ดปุ๊บ หนูมาตรงคะแนนครับลูก คะแนนตัวนี้นะ ส่วนของคะแนน นี่นะ ข้างบนจะต้องเป็นลูกเทนนิสนะ มาที่ส่วนคะแนนตรงนี้ เขียนไปเลยลบหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ลองกดธงเขียวครับ ถ้าเรารับกล้วย อ่า ปึ้ง กล้วยมาแล้วสาม สี่ ห้า อันนี้เราหลบได้ ปุ๊บปุ๊บ หลบไม่ได้ ลบเป็นหก อ่ะ อันนี้นับเป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดยัง อ่ะ หนูดู ลบไหม ปึ้ง คะแนนลบไปแล้ว นะครับ อ่ะ ดู ลบไหม ลบ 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 เห็นไหม พอโดนลูกเทนนิสมันก็จะลบ มันก็จะเป็นข้อดีทำให้เกมเราสนุก อันนี้ลบและบวก อ่า อันนี้ลบ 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 อันนี้บวก ลบ อ่า เป็นไง มันก็จะเพิ่มความสนุกให้เราไปอีก เราก็ต้องหลบลูกเทนนิสถูกต้องไหม อ่า ใครอยากทำอะไรเพิ่มเติมหนูก็ลองทดลองทำดูนะ อ่า เดี๋ยวลองขยายให้ดู อันนี้เป็น สิบห้า คะแนน เมื่อเราเล่นใหญ่นะครับ เรากดธงเขียว คะแนนจะเป็นศูนย์ นี่ อย่างนี้เลย หนึ่งคะแนน สอง สาม สี่ ไม่เอา อันนั้นมาด้วยกัน ปุ๊บ ห้า หก อุ๊ย โดน อ้าว ลบไปเลย อุ๊ย ลบ ขึ้น ลบ ขึ้น ขึ้น ลบ เห็นไหม ดู ดูคะแนนนะ เราโดนที่มันเป็นกล้วยกับแอปเปิลคะแนนจะขึ้น เห็นไหมครับ แต่พอเราโดนเทนนิส ลบ โดนเทนนิส ลบ โดนเทนนิส ลบ เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มกิจกรรมการเล่นของเราไปนะ อ่า เป็นไงสนุกไหมครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อยากให้ทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์มานะครับ